อยากฟังบ่ล่ะ วิธีที่สองแล้วอาจารย์ทำแล้วเนี่ย ทุกครั้งเห็นเงินแสนใครรู้บ้างพิมพ์มากกันนะอาจารย์ไปทำอะไรวันที่สิบสองกันยาที่ผ่านมาที่วัดโคกอีโดยอาจารย์ถวายอะไรทุกคน อันนี้คือเรื่องจริง เพราะมีพรรคพวกแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเป็นธุรเป็นเจ้าของธุรกิจล้มละลายเหมือนกันติดหนี้เขาหลายล้าน คิดจะเลิกทำธุรกิจตัวเองเหมือนกันนะคิดจะไปบวชเหมือนกันบางคนคิดจะฆ่าตัวตายทำแล้วไหมเขาเป็นเจ้าพ่อแห่งสำเพ็งเลยนะธุรกิจเป็นพันพันล้านในสมมติเนี่ยใครจำได้มั้งใครเห็นอาจารย์ใครเห็นมั่งเอ่ยใครดูไลฟ์สดอาจารย์เดี๋ยววัดโคกอีดอยคุณจิตติยาแสดงว่าดูไม่ได้อยู่ในห้องไม่ได้อยู่ในห้องก็ไม่ได้ดูไลฟ์สดเหรอคะ <laughs> เออไม่ได้ดูไลฟ์สดหรอว่าไปถวายอาจารย์ทำมาตั้งแต่อยู่วัดใหม่สี่หมื่นหรือวัดต่างๆแล้วทุกครั้งก็จะไลฟ์สดให้ที่ไปทำวัดใหม่สี่หมื่นได้เงินล้านเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่เงินแสนนะครับเงินล้านนะจำได้เท่าทุกวันนี้วันที่สิบหกพฤศจิกาเลยนะเนี่ยยังจำจิตใจเท่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับอืมโอเคทุกคนเห็นเนาะข้าวสารกับน้ำฟังได้พี่น้องข้าวสารให้มากกว่าอายุเขาคิดเป็นกิโลเลยนะครับไปในแบ็คโคนะที่ที่มันจะอาจจะถูกหน่อยเอายี่ห้อไหนที่มันถูกที่สุดนะให้ต่ำกว่าร้อยไหมหรือร้อยไม่ต้องเอาหอมมะลิชั้นดีหรอกเพราะเราปริมาณเยอะนะครับให้มากกว่าอายุสมมติว่าอายุสี่สิบเท่าไหร่เลยให้มากกว่าอายุห้าหกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกอาจารย์เอาอยู่สิบสองมันจะเกินอายุตัวเองให้คำนวณมากกว่าอายุอันนี้นะครับแล้วก็น้ำอันนี้ชีวิตฟีกเลยมันไปถึงภพหน้าเลยนะเงินทองแบบการงานเงินทองจะไม่ติดไม่ขัดก็คือเขาด้วยพี่น้องปกติอาจารย์จะบอกเฉพาะคนดูดวงนะอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีว่ามาร่วมสร้างปู่ท้าวเวสด้วยกันถึงได้มาบอกจริงๆแล้วมันเป็นวิชามีขาคู่เขาบ่ได้เอามาบอกกันง่ายๆเลยนี่ก็มาบอกมาแบ่งปันในฐานะว่าจะร่วมทำบุญด้วยกันนะครับและบางคนว่าเออหนูยังไม่มีเงินทำแบบไหนในเบื้องต้นนะฟังเด้อพี่น้องถ้าเราไม่ยังไม่มีโอกาสไปวัดเอาแบบแบบนี้ไปก่อนใส่ถุงพลาสติกบ่ต้องใส่หลายดอกหนังยางรัดเอาใส่ชุดใส่บาตรที่เราตักนี่แหละวางในก้นบาตรไปก่อนก็ได้อันนี้ก็ได้คือกันแต่ว่าอาจมันจะช้าหน่อยถ้าอยากไปทางลัดก็ไปทำตามที่อาจารย์ทำบางคนก็ไม่รู้ว่าชุดใส่บาตรเป็นแบบไหนอ๋อครับผมเจ้าใส่บาตรเจ้าอีหยังใส่แน่ล่ะ ใส่ข้าวใส่ปลาใส่น้ำใส่ขนมนมเนยนั่นเขาเรียกว่าชุดใส่บาตรเราจะใส่อะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าชุดใส่บาตร <laughs> แต่ที่สำคัญก็ให้มีข้าวสารใส่ถุงจักน้อยนั่นแหละได้อันนี้ก่อนที่จะไปถวายล่องเห็ดสองอย่างนี้ พี่น้องเอ้ย ลองทำดูว่าแล้วมาบอกอาจารย์มันจะเปลี่ยนแปลงไหมในชีวิตและตัดกรรมไปแล้วในจุดธูปแล้วก็ทำสองอย่างนี้แหละ นะจะมีโชคมีลาภไหม อันนี้มันเป็น ว่ากระเว่ายากถ้าคนไม่ได้อยู่สายมูในอยู่ในแห่งความศรัทธาในพุทธศาสนา มันสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะเรามันมันยากเด้พี่น้องสิ่งที่มองไม่เห็นเอาถ้าทุกคนมองไม่เห็นลองย้อนไปเราเกิดวันที่เท่าไหร่ ปีอะไรเราย้อนก่อนที่เราจะเกิดเรารู้เรื่องอะไรไหมเออเห็นไหมเราก็เรายังไม่เกิด เราก็ไม่รู้ ถูกไหม เราไม่เห็นไหม ถูกไหม นั่นแหละหรือใคร ท่องบทที่อาจารย์ให้ หรือนั่งทำสมาธิ จิตมีพลังแล้วมันจะมีซิกเซนส์มีพลังอาจจะสื่อ บางการสื่อของคนมันมีหลายอย่างบางคนก็ขนหัวลุก ขนแขนอะไรต่างๆแล้วมันมันก็แปลกมันสื่อ มันจะเป็นสิ่งที่มันคนละภพมันจะสื่อกันยากเราเป็นภพของ มนุษย์นะภพโลกของจิตของโลกวิญญาณ เขาเห็นเราบางทีเรา เดินจะชนเขา เนี่ยเขาก็ดูเราไม่รู้กาลเทศะนะการพูดจาพูดไม่พุ่งไม่เพราะ อะไรต่างๆเขาดูเราหมดนะผีบ้านผีเรือนแต่เราไม่สามารถเห็นเขานั่นแหละนะ นะผีบ้านผีเรือนกับนำ กับบ่เคยทำบุญทำทานนะอากงนี่บ้านกับบ่เคยวกเคยไหว จังได๋สิมีโชคมีลาภล่ะพี่น้อง นั่นแหละผีป่าให้ผีบ้านไม่หลับมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะนั้น ถ้าเป็นความเชื่อแล้วเนี่ยนะเรามันอะไรมันก็ ทำว่าทำไมอาจารย์ถึงทุ่มเททำบุญทำบุญ จากคนที่คิดจะกลับไปบวชอีกติดหนี้เขาสามล้าน อาจารย์ก็เกิดจากสิ่งที่อาจารย์ทำนี่แหละ สิบจุดเลย บอกเลยว่าอาจารย์จะทำบุญไม่ขาดใส่บาตรนะไม่ขาดแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าวันโกนวันพระก็จะทำชุดถวายสังฆทานหรือมีโอกาสจะไปถวายที่วัดใหญ่ๆอาจารย์ทำปีห้าเจ็ด เท่าทุกวันนี้ปีนี้ปีหกหกนะครับ นะ นะพอล้มละลายมาตั้งแต่น้ำท่วมใหญ่ปีห้าห้าสี่นะ <laughs> นะเพราะว่าน้ำท่วมกรุงเทพช่วงทำธุรกิจ ยังไม่พอมาเจอไอ้พิษการเมืองเป่านกหวีด นะผีซ้ำดำพ้อย และมันสามารถพลิกกลับมาได้ไหมจากสิ่งที่เรา บำเพ็ญเพียรก็เลยเอามาแชร์มาแบ่งปันพี่น้องลองเฮ็ดสองอย่างดู นะครับเดี๋ยวเรามีโชคมีลาภเองลองเฮ็ดให้เบิ่ง นะครับนะลองลองเฮ็ดเด้อ นะ บางคน ไม่เปิดมันก็ไม่เปิดนะครับมันเป็นเรียกเขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดนะอันนี้ว่าว่า ซ้ำนี่แหละบางคนอาจจะเชื่อบ่เชื่อไอ้คนเชื่อ มันก็จะมีสิ่งดีๆ แล้วทำแล้วนะมันมีดีเกิดขึ้นไหมค่อยมาบอกมากล่าวกันนะ นะหลายๆคนที่อยู่ในห้องออกกรพลังเลขน้องโชคจะมีว่าไม่เคย มีโชคมีลาภไม่เคยถูกหวยสักทีมาอยู่ในห้องของอาจารย์เป็นยังไงหวยหุ้นเขาก็ได้ทุกวี่ทุกวันทุกวี่ทุกวันแปลกได้ค่ากับข้าวเห็นมันก็แปลกขึ้นมานะ ก็ถูก ไหม ก็ ให้เลขเจาะเลขอะไรเขาก็ไม่เอาไม่ซื้อเลขวิ่งของอาจารย์เข้าไปแล้วฟันไปแล้วสิบสามงวดแล้วจังสันแล้ว นะมันก็เกิดมีโชคมีลาภ อันนี้เอามาแบ่งปันนะต่อไปเรามาพูดถึงรัฐบาลอ้าว อพิมพ์รัฐบาลพี่น้องเดี๋ยวสิได้ให้เบิ่ง อพิมพ์รัฐบาลเด้อ นะรัฐบาลเดี๋ยวอาจารย์จะให้ไล่ไปตั้งแต่ตัวเด่นเนาะตัวเด่นแล้วก็มาให้ชุดเต็ม ตัวเด่นพี่น้องลองเอาไปวิ่งเบิ่งเด้อ มันมาเงาๆแต่ก่อนก็ให้เฉยๆนะ พอมันมาในห้างวดงวดไหนที่มันออกเดี๋ยวขอดูเรียงเบอร์ก่อนที่มันมาอาจารย์วิ่งหกมันมาหกหลักร้อยแล้วก็หกล่าง งวดนั้น อาจารย์ได้สองเด้งจากงวดนั้นมาเท่าทุกวันนี้ไหม สิบสองสิบสามงวด อาจารย์ก็ไม่เล่นเยอะหรอกก็เล่นห้าพันก็มันก็โอเคได้พี่น้อง เออล่างมันก็ได้เยอะกว่าไง นั่นแหละ อันนี้เดี๋ยวจะเทียบจากเลขวิ่งเอา ไม่ต้องวิ่งหลายก็ตามกำลังของแต่ละบุคคลนั่นแหละ มันยาวแล้วมันมันก็มันก็เลยเกิดความมั่นใจ อพิมพ์รัฐบาลนะครับตัววิ่งเนาะตัววิ่งตัว เด่น ยังจำได้ไหมเอ่ยใคร เอฟ ซี ตัวจริงลองพิมพ์ขึ้นมาหน่อยให้ชื่นใจหน่อยใครจำได้ หกห้าศูนย์หกสองคืออีหยังล่ะ เอองวดที่อาจารย์วิ่งเนาะใช่ใช่ใช่ เออนั่นแหละงวดหกสองนั่นแหละหกสองก็ถูกไม่รู้โอ้มันหกสองล่างไหมพี่น้อง ลอตเตอรี่ด้วยแล้วก็มันตรงกับเลขทะเบียนรถเก๋งคันเล็กของอาจารย์ นั้นได้หกสองลอตเตอรี่ที่อาจารย์โชว์งวดนั้นได้ประมาณสามสิบใบหกสอง เลขวิ่งหก ได้บนล่างนั่นแหละจากโน้นนั่นมามาถึง ถึงทุกวันนี้ อ้าวเลขวิ่งเนาะโอเคทุกคนยังจำได้เจ็ดและแปดโอ้มันมาเง่านะพี่น้องเราจะขอบ่ขอหย่อนเนาะ ถ้าทุกคนรู้แล้วเนี่ย งวดที่ผ่านมาเอา นี่มันมา มาหกล่าง แล้วงวดวันที่หนึ่งมันมามาล่างเหมือนกันไหม งวดวันที่หนึ่งมันมาหนึ่งล่าง เนี่ยมาล่างติดต่อกันสองแล้วงวดนี้เนี่ยพี่น้อง เนี่ยเจ็ดและแปด เจ็ดและแปดนะพี่น้องคิดว่ามันสิบนข้างล่าง <laughs> เออ มันเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างมันมาล่างสองครั้งแล้วเด้เนี่ย แต่เจ็ดคือบนเด้อฟังพี่น้องเจ็ดคือบน แปดคือล่าง นะบอกเลยปกติก็จะบ่ได้บอก นะแต่บนก็มีส่วนเป็นล่างล่างก็มีสิทธิ์ไปเป็นบนได้คือกัน นะครับ อ่ะชุดเต็มนะครับก็คือชุดใบฟ้านะครับประจำงวดวันที่ หนึ่ง ตุลานะครับเป็นวันอาทิตย์ เห็นบ่พี่น้อง เมื่อวานให้ลอกการบ้าน นะเมื่อวานให้ลอกการบ้าน เป็นยังไงพี่น้องตามนี้บ่ <laughs> สี่หางเมื่อวานนะครับนะที่ลอกการบ้านลอตเตอรี่อาจารย์ตามนี้เลยถูกต้องไหมเอ่ย นะครับเพราะนั้นอาจารย์จะเน้นอยู่ เจ็ดก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดก็คือแปดหนึ่งและแปดสอง มักบ่เดี๋ยวสิบอกตัวเด่น ฟัง เด่นที่สุดหลักหน่วยตัวเดียว นะ มันชนทุกสูตรอาจารย์จะลบหนึ่งบวกหนึ่งเพราะฉะนั้นหลักหน่วยของอาจารย์เด่นที่สุดคือ เห็นไหมมันถึงเป็นหนึ่งสองสาม อาจารย์ หนักก็คือเจ็ดสองและแปดสองเนี่ยฟังจากปากเอาเด้อ หน้าอัน คิดว่า อันแน่นอน บ่ว่าอันยังไงเปิดมือซะเปิดมื้อเช้าไหม เพิ่งเปิด อาจารย์ไม่ได้ราคาเต็มไหมพี่น้องสมาชิกในห้องเขาไปจัดก่อน อืมอันเนี่ย <laughs> ไม่น่าอันแน่นอน นี่แหละคือตัวหนักเด้อ หนักที่สุดตัวไหนมี ตัวใดมีตัวนี้จัดหนัก นะครับตามนั้นนะ จะได้หรือมันเกิดอาจารย์อธิษฐานว่าจะได้เงินมันหนึ่งตุลาเนาะ ขอพรจากปู่ว่าจะได้ไปทำบุญ โอ้ปู่นั่นนะ ก็มีความมั่นใจลึกๆอยู่ว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้พี่น้องแน่ๆเรียกเลขวิ่งมันก็เข้าบ่อยแล้วเนี่ยจะขอท่านบอกว่า เป็นของเราสักสามตัวได้ไหมสามตัว แตกแล้วก็บนล่างเพื่อจะได้ เอาไปทำบุญเห็นไหม เพราะเราทำใหญ่ เมื่อกี้ไปทำใหญ่ทำสนนก็มาแล้วไปสร้างศาลาก็ส่งมาแล้วหลายๆอย่างก็มันก็ได้โชคอยู่แต่แต่งวดนี้ใหญ่กว่าไหม ลงทุนหลายพี่น้อง ลงทุนเยอะนะอาจจะได้มาเยอะอาจจะเห็นเงินล้านก็ได้ นะครับก็เลย มั่นใจลึกๆก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องและมีอีกวันพระก่อนหวยจะออกอยู่ <laughs> ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี่ก็ลองไปทำบุญนะครับสวดมนต์ ใครที่ซื้อกระเป๋านะตามนั้นเลยเด้อพี่น้องเอาลองเอาไปท่องดู ทำสมาธิทำเพื่อตัวเองทำแล้วชีวิตปรับเปลี่ยนดีขึ้น เฮ็ดเอาเนี่ยนะ นะลำพังทำงานมันก็เหนื่อยพ่อพ่อแห้งแล้วพี่น้อง อ่าอิสระด้านเวลาบ่มี อย่างอาจารย์เป็นตรงไหนของมุมโลกได้หมด นะไม่มี อาจารย์นะ ด็อกเตอร์แดงก็ยังจะเชิญอาจารย์ไปบรรยายที่ประเทศจีนอาจารย์ไม่ไปเพราะบ่มักนั่งเครื่องบินนะครับ ค่าใช้จ่ายไม่ได้เสียสักบาท นั่นแหละนะครับเพราะเราอยู่ทาง สายหมู่สายบุญจริงๆนะก็อาจารย์ว่าขอทำในประเทศไทยดีกว่า นะครับขอทำในประเทศไทยเพราะฉะนั้น ลองเฮ็ดเบิ่งนะ นะครับมันจะดีขึ้นมันจะเปลี่ยนแปลงไหมสิ่งที่อาจารย์บอกนั่นแหละหนึ่งตัดกรรม จุดธูปสิบหกแล้วก็ ถวายข้าวด้วย บางคนก็ไม่รู้ไหมพิมพ์มาเอาไปไว้ที่โรงครัววัดเลยมันไม่ใช่เด้พี่น้อง มันต้องให้พระเพิ่น เป็นคล้ายๆถวายรับสังฆทานก่อนดิ สัปปริวารามิอันนั้นแหละนะ มันจังสิซื้อได้ นะครับ เสร็จแล้วก็จังกรวดน้ำเด้อันนั้นคือถวายแบบนั้น บ่แม่นว่าเอาข้าวไปวัดเอาไปไว้ให้วัดให้ แม่ออกอยู่วัดหุงเลยโดยบ่ได้ผ่านพิธี จังสั่นมันบ่แม่นเด้มันก็บ่ต่างหยังบ่แม่นการทานเด้นะครับต้องทำให้มันถูกต้องเด้ <laughs> บ่แม่นว่าเอาไปวัดก็เอาไปห้องครัววัดหรือเอาไป ให้แม่ออกอยู่วัดเฮ็ดเลยโดยไม่ผ่านพิธีกรรมทั้งสัตว์มันก็บ่ถูกนะครับต้องต้องเอาไปบอกว่ามาถวายสังฆทานนั่นแหละแต่สังฆทานของเรา มาในรูปแบบนี้ นะครับเอาเอาไปตามนี้เด้อ อ่ะ โอเคนะครับแนวทางก็เห็นแล้วล่ะนะอีหยังก็เห็นแล้วนะครับเดี๋ยวร่วมทำบุญนะครับ ยี่สิบห้าคนแรกเด้อนะครับสำหรับซื้อ กระเป๋าดูดซับสีเขียวและสีแดงสองใบได้เสื้อที่อาจารย์ใส่นี่แหละ ใบเดียวก็ได้เนาะก็คือได้ได้องค์ปู่เด้อพี่น้อง นะบอกด้วยเด้ออาจารย์จะเช็คตามเวลา ในสลิปเด้อใครก่อนใครหลังใครอะไรต่างๆหรือใครโอนก่อนบางคนเมื่อวานก็พลาด ก็มาโอนโอนหลังสองทุ่มสามทุ่มนะอาจารย์ไลฟ์เมื่อวานเที่ยงนะมันก็บ่ได้ว่าท่านเขา นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ นะขอให้ทุกคน นอนหลับฝันดีนะครับนะ นอนหลับฝันดีเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะครับมีโชคมีลาภนะครับ โชคดีนะครับทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปัง